ไขมันเบาหวานนี่แล้วก็ความดันน่ากลัวน่ากลัวหมอหมอเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อะผมชื่อสมคิดวรชินาอายุหกสิบหกปีอาชีพทำนา
ทำนาอยู่
ครับ
อันนี้ลุงกิน betaoil เนี่ยมานานแล้วยังครับ
สี่เดือนประมาณสี่เดือน
สี่เดือน อ๋อกินมาสี่เดือนแล้ว
ครับ
ก่อนอันนี้ก็กินยาเยอะไหมครับ
เยอะครับห้าตัวไขมันเบาหวานความดันแล้วก็ละลายริ่มเลือดขับปัสสาวะใกล้ๆสิบปีแหละ
โอ้โหกินมาเกือบสิบปี
ใช่ครับ
ลุงเคยคิดไหมครับว่าถ้าถ้าเราปล่อยไว้อะแล้วไม่ยอมรักษาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นก็คิดว่าจะมันถ้ามันเราปล่อยไว้มันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เราก็กลัว
กลัวมากไหม
กลัวมากถ้าเป็นไปแล้วทำอะไรไม่ได้ติดเตียงอ่ะยายเขาก็ทำอะไรไม่ได้รถลาก็ขับไม่เป็นเราต้องคนเดียวน่ากลัวมากเลยละ
ก็คือ
เพราะว่าถ้าเราเป็นไปคนนี้ใครก็ทำอะไรไม่ได้เลยลูกเต้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนนี้ความจำยังต้องผมลืมกัน
แล้วหลังทาน betaoil เป็นยังไงบ้างนะฮะ
มันดีขึ้นความจงความจำดีขึ้นเยอะเลย
เรารู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นไหมครับ
มีแรงมีแรงเยอะทำนาทั้งหมดตอนนี้ทำนาสี่สิบไร่ทำย่ำเทือกเองอีโก้งย่ำขับอีโก้งย่ำเทือกเองหว่านปุ๋ยฉีดยาเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำ
ไม่ไหวอะ
<laughs> ทำไปหยุดไปทำไปหยุดไป
อืมแต่ก่อนมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวนี้มันมีกำลังขึ้นเยอะแทบจะปกติแล้วตอนนี้ไขมันมันเบาลงแหละเบาลงเยอะความดันก็น้อยลงยาหมอก็ลดลง
อันนี้ลุงอยากจะฝากอะไรกับคนที่มีไขมันสูงความดันสูงเหมือนลุงไหมครับให้มากิน betaoil ครับ
อ๋อแต่ก็อยากแนะนำให้เขากินนะครับแต่เอ betaoil นะอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกดีมาก
ขึ้น
กินยาหมอมาตกสิบปีอ่ะของอนามัย
ดีขึ้นไหม
มันก็ไม่ดีขึ้นมากินยาตัวนี้มันดีขึ้นเยอะไงลดลงเยอะผมโชคดีมากเลยเถอะ ดีใจมากเลย